ไปค่ะ คุณพี่ อ่ะถูกต้องค่ะ เย้ คุณพี่ทีมงานเดี๋ยวรอรับของรางวัล อ่ะเฉลยเลยค่ะ ทีมงานเฉลยหน่อย
ตรงนี้นะ
ใช่อ่ะเฉลยเลยค่ะ อ่ะเฉลยหน่อย ด้านข้างนะคะ จะเป็นของที่เราสามารถเปลี่ยนทรัพย์เป็นเงินได้นะคะ ภาพต่อมาค่ะ ภาพต่อมานะคะ ดูดีๆตรงไหนนะ ตรงไหนนะ เปลี่ยนภาพค่ะ เปลี่ยนภาพค่ะ อ่ะคนไทยถูกเยอะมากเลย มีโทรศัพท์มือถือไหมคะ ใครมีแบตเตอรี่ในโทรศัพท์มือถือ 50% บ้าง ได้ไปเลย อ่ะด้านหลัง แล้วคุณพี่รู้ไหมตรงไหนเนี่ยเกมเนี่ย ตรงไหนไอ้ภาพที่ผิดอ่ะตรงไหน เจอไหม อ่ะเจอแล้วเดี๋ยวรอนะคะรับของรางวัลข้างเวทีได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอตอนช่วงท้ายเนาะ ต่อมานะคะเป็นเกมแฟนตัวยง ทีมงานเบาเสียงหน่อยนะคะ
แฟน
กิจกรรมรอบนี้สำหรับแฟนตัวยงของน้องเข้ม
ครับผม
เดี๋ยวให้น้องเข้มเป็นคนช่วยตั้งคำถามดีกว่าเนาะจะได้รู้ว่าใครในที่นี้เป็น
ฮะ
FC ของน้องเข้มตัวจริงหรือไม่
ฮะ
คำถาม ให้เข้มเป็นคนตั้งไหมคะ
ได้ครับ
คำถามว่าอะไรคะเข้มคะ
แฟนตัวยงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คงเป็น สายลม
ค่ะ
ที่ อะไรนะพี่
คำถาม
คือผมอ่านไม่ได้พออ่านแล้วมันจะเป็นเพลงไง
ถ้าเธอเข้าใจสายลมที่พัดผ่านเข้ามา
ที่พัดผ่านเข้ามา
เธอจะมอง
เธอจะมองเห็นว่ารักที่ตามหา มันอยู่ไม่ไกล
ค่ะ
รักจะคงอยู่ ตรงนี้เสมอ
ยาวไปแล้วมั้ง
มันเป็นเพลง ถ้าใครตอบได้ไม่ต้องตอบนะฮะให้คนที่ตอบไม่ได้ขึ้นมาตอบฮะ
คำถามนี้คือ ผลงานที่เกี่ยวกับตัวน้องเข้ม อันเนี้ย คืออะไร หนึ่ 1 2จับหูค่ะ คุณพี่เป็นอะไรนะ เป็นเพลงถูกต้องค่ะ
อ่า
เป็นตัวจริงจริงๆด้วย ต่อมา ต้องบอกชื่อเพลงใช่ไหมชื่อเพลงว่า
ฮะ อ่า
เอาแล้ว มีคนยกมือชำเหรอ ชำเหรอ ใคร อยากตอบ ชูนิ้วก้อยหน่อยค่ะคุณพี่ เป็นอะไรคะเพลงอะไรคะ
เพลงอะไรฮะ
รอรับเลยค่ะ
สำหรับเพลงสายโลหิตไม่ถูกนะฮะ สายลมนะฮะ
เพลงสายลมนะซึ่งเป็นเพลงของเข้มเนาะ
ครับ ใช่สายลมตนภูดังตั้ม
เอาละ ต่อมาคำถามขอจากน้องเข้มอีกหนึ่งคำถาม
เรามีมาแจกเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เรามีหมอนมาแจกเยอะมากเลย อีกหนึ่งคำถามที่เข้มจะถามนะครับ
แบบ
สคริปต์ว่าอะไรนะ
น้องเข้มเนี่ย
ครับ
เป็น brand ambassador
<laughs>
ของ อีซี่มันนี่ มาแล้ว แล้วยังไงเฉยๆ
<laughs> เป็น brand ambassador มาแล้ว มาแล้วหรือยัง มาแล้วกี่ปีฮะ
พร้อมก่อน